มิจฉาชีพเยอะฟังไว้จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับวันนี้สำคัญครับ1พฤษภาคมแบงก์ชาติออกประกาศแล้วนะครับว่าใครจะโอนเงินด้วยโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันต่างๆเขาจะมีมาตรการนะครับโอนเงินเกิน 50,000 บาทขึ้นไปคุณต้องยืนยันตัวตนก่อนโอนด้วยการสแกนใบหน้าขออภัยสะอึกนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวงเงินเกิน 50,000 บาทจะโอนผ่านแอปต่างๆต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้ามิฉะนั้นแล้ว ตอนนี้ใครมีเวลานะครับ ไปที่สมมติคุณมีแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคุณก็ไปที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับเพื่อ ขอยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าวงเงิน 50,000 บาทต่อ1บัญชีนะครับสูงสุดของวันก็ไม่เกิน 200,000 บาท หรืออาจจะปรับวงเงินอะไรก็แล้วแต่แต่ละแบงก์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับมิฉะนั้นมาตรการนี้จะออกมาป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาดูดเงินในแอปพลิเคชันของเงินของเรานะครับมิฉะนั้นแล้ววงเงินโอนเกิน 50,000 บาทวงเงินที่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าโอนเกิน 50,000 บาทขึ้นไป ต่อ1บัญชีคุณต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า ไปที่แบงค์นะครับให้แบงค์เขาดำเนินการให้บางแบงค์เนี่ยเก็บใบหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาแต่บางแบงค์บางแอปพลิเคชันยังไม่เก็บใบหน้านะครับธนาคารแต่ละธนาคารเริ่มไม่เหมือนกันกฎเกณฑ์ต่างๆไม่เหมือนกันนะครับแต่เอาง่ายๆตั้งแต่1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเอาฟังข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วแชร์ให้อนุวัตจัดให้หน่อยนะครับเป็นสะอึกแล้วครับ มิจฉาชีพเยอะฟังไว้จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับวันนี้สำคัญครับ1พฤษภาคมแบงก์ชาติออกประกาศแล้วนะครับว่าใครจะโอนเงินด้วยโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันต่างๆเขาจะมีมาตรการนะครับโอนเงินเกิน 50,000 บาทขึ้นไปคุณต้องยืนยันตัวตนก่อนโอนด้วยการสแกนใบหน้าขออภัยสะอึกนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวงเงินเกิน 50,000 บาทจะโอนผ่านแอปต่างๆต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้ามิฉะนั้นแล้ว ตอนนี้ใครมีเวลานะครับ ไปที่สมมติคุณมีแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคุณก็ไปที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับเพื่อ ขอยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าวงเงิน 50,000 บาทต่อ1บัญชีนะครับสูงสุดของวันก็ไม่เกิน 200,000 บาท หรืออาจจะปรับวงเงินอะไรก็แล้วแต่แต่ละแบงก์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับมิฉะนั้นมาตรการนี้จะออกมาป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาดูดเงินในแอปพลิเคชันของเงินของเรานะครับมิฉะนั้นแล้ววงเงินโอนเกิน 50,000 บาทวงเงินที่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าโอนเกิน 50,000 บาทขึ้นไป ต่อ1บัญชีคุณต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า ไปที่แบงค์นะครับให้แบงค์เขาดำเนินการให้บางแบงค์เนี่ยเก็บใบหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาแต่บางแบงค์บางแอปพลิเคชันยังไม่เก็บใบหน้านะครับธนาคารแต่ละธนาคารเริ่มไม่เหมือนกันกฎเกณฑ์ต่างๆไม่เหมือนกันนะครับแต่เอาง่ายๆตั้งแต่1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเอาฟังข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วแชร์ให้อนุวัตจัดให้หน่อยนะครับเป็นสะอึกแล้วครับ